สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ลุงพลผลประโยชน์มาปัญหาเกิด อุ๊บโพสต์ น่าคิด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนติดตามข่าวเรามาติดตามข่าวกันกับการที่ความโด่งดังของลุงพล โด่งดังจากการสงสัยกลายเป็นสงสารเด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตปริศนาสี่เดือนกว่าก็ยังไม่ได้คำตอบอย่างที่เรารู้กันล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้มาดามหน่อยเป็นผู้ติดตามก็หลายคนก็ติดตามล่ะค่ะเพราะมันเป็นข่าวโด่งข่าวดัง ซึ่งเราก็อยากรู้ว่าเกิดจากอะไรสาเหตุจากอะไรใครเป็นคนทำกันแน่ ซึ่งเราก็รอล่ะค่ะ ออกมาหลายข่าวคนนู้นคนนี้มีข่าวนู่นข่าวนี่ทางนงทางในออกมาข่าววงนอกวงในออกมาสารพัดแต่มันก็ไม่มีอันไหนที่เชื่อถือได้เท่าไหร่หรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราก็ยังไงก็รอคำตอบออกมาแถลง ผู้ที่ทำสำนวนคดีนี้ออกมาแถลงทางตำรวจออกมาแถลงนั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากรับรู้รับฟังและอยากฟังค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่มาที่ไปคราวนี้มื้อนี้มานำหน่อยก็มาบอกพี่น้องมาเล่าให้พี่น้องฟังมาวิจารณ์มาวิเคราะห์ในสิ่งที่น่าคิดสิ่งที่เกิดขึ้นจากการโพสต์ของคุณอุ๊บอุ๊บวิริยะก็เป็นนักปั้นมือทองอย่างที่ว่าล่ะค่ะอายุก็หกสิบกว่าปีเข้าใจและมีประสบการณ์ค่ะพี่น้องค่ะมีตั้งแต่ต้นที่ลุงพลโด่งดังมาระยะหลังก็คุณอุ๊บก็มาปรากฏตัวอยู่ที่บ้านกกอกแล้วก็จะเหมือนกับว่าจะไปทำหนังเป็นสตอรี่เป็นนู่นเป็นนี่บ้านกกอกประมาณแต่ก็คือทางแม่ผู้เสียชีวิตทางแม่ของน้องก็ไม่ไม่อนุญาตก็คงจะรอไปนั่นก็คืออ่า drop อ่าอ่าก็คือวางโครงการนั้นไว้ก่อนก็ยังไม่มีเหตุการณ์แต่ขณะเดียวกันก็คือพอมาทางลุงพลก็เหมือนกับว่าจะพาลุงพลไปเข้าอีวงอีเวนต์รับงานนู่นนี่ ตามที่เราเป็นข่าวแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าขึ้นชื่อว่า ลุงพลดังมันก็มันก็อย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องขาลุงพลดังมันก็หลายคนหลายทางหลายฝักหลายฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายเห็นด้วยหรือฝ่ายเห็นต่างเขาก็ก็อยากฟังอยากรู้ว่าการดำเนินชีวิตเป็นอะไรยังไงล่ะค่ะพี่น้องขาที่มาที่ไปของความดังขณะเดียวกันที่มาดามหน่อยจะอธิบายวันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่น่าคิดที่คุณอุ๊บวิริยะมาโพสต์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่แหละค่ะเมื่อวานมาดามหน่อยก็ทำคลิปออกไปคลิปหนึ่งแล้วแหละว่าใครควรที่จะเป็นผู้กำกับนั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นผู้จัดนั่นแหละค่ะเพราะว่าความโด่งดังอย่างที่บอกผลประโยชน์มันมาปัญหามันก็เกิดอย่างที่มาดามหน่อยพูดในคลิปที่แล้วเมื่อวานแต่คราวนี้ก็คือณวันนี้มาดามหน่อยจะมาชี้แจงมาอธิบายมาวิเคราะห์มา เอาสิ่งที่น่าคิดในการโพสต์ของคุณอุ๊บมาขยายอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่บอกคุณอุ๊บโพสต์ก็เหมือนกับว่าถึงซูเปอร์สตาร์บ้านกกอกประมาณนั้นจะเน็บตะแนมอะไรเราก็ไม่รู้หรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่พอเราอ่านแล้วในฐานะที่เราผู้เสพข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเราก็ไม่ได้ไปฟันธงว่าอันไหนถูกอันไหนผิดคิดอย่างไรแต่การที่ออกมาตาม ที่เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรตามเพจที่คุณอุ๊บออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะตีความแล้วก็คิดน่าคิดได้ค่ะพี่น้องก็ประมาณว่าถึงบ้านกกอกก็อย่าลืมบุญคุณผู้ให้ตั้งแต่ต้นผู้ให้อะไรยังไงก็ว่าไปบุญคุณอะไรก็ตามไม่ว่าใครใครก็ตามอย่าหลงละเริงอย่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเขาเรียกอะไรนะ หมายถึงว่าอย่าหลงตัวเองอย่าทะเยอทะยานอย่านู่นอย่านี่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะอ่าก็ลองไปหาอ่านดูมาดามหน่อยอ่านก็คือ สองสาม โพสต์เมื่อเช้าก็มีอ่านโพสต์ก็เหมือนกับว่าเมื่อวานมีการลงโพสต์บอกว่า อย่าหลงละเริงอย่านู่นอย่านี่ให้ทึกนึกถึงบุญคุณประมาณพอสักพักหนึ่งก็เหมือนกับว่ามีการลงโพสต์อีกคลิปหนึ่งโพสต์มาว่าลุงพล โทรมาหาแล้วมาเคลียร์แล้วมาบอกแล้วก็ยังจะต้องการที่จะร่วมงานกับคุณอุ๊บวิริยะอยู่ประมาณแล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะมีประมาณว่าเอ่อ เอ่อจะถอยหรือเปล่านี่คือสิ่งที่หลายคนคิดชาวชาวโลกชาวประชาชนโซเชียลคิดล่ะค่ะว่า จะมีการถอยหรือเปล่าจะนู่นจะนี่เขาก็คิดไปต่างๆนานาล่ะค่ะแต่มาดามหน่อยมาบอกอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยพามาคิดค่ะน่าคิดอย่างนี้ค่ะว่าการที่ออกมาเป็นแบบนี้มันก็คงจะมีผลประโยชน์นั่นแหละค่ะมันไม่ต้องไปไปไปพูดถึงอย่างอื่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า คุณอุ๊บวิริยะนี่ออกมาก็เหมือนกับว่าไม่ว่าใครจะเป็นข่าวอะไรยังไงคุณอุ๊บเขาก็ออกมาเพื่อที่จะ มาอยู่ในกระแสนี้โอเคเขาก็ไม่ว่ากันทุกคนล่ะค่ะก็ไม่ว่ากันตรงนี้แต่ทีนี้รายได้ผลประโยชน์มันก็จะมีการ ปัญหาตามมาอันนี้คือมาดามหน่อยคิดเองปัญหามันจะตามมาตามมายังไงเพราะก่อนหน้านั้นก็เหมือนกับว่าน้องไอซ์ซึ่งนักข่าวทีวีนี่แหละเป็นคนที่เป็นผู้จัดการลุงพลแต่ออกมาแล้วก็ว่าไม่ใช่ตกลงเป็นป้าแตนพอเป็นป้าแตนแล้วก่อนที่คุณอุ๊บจะมาบ้านกกอกรอบสองรอบสามก็มาบอกว่ามันไม่มีใครเหมาะเท่ากับอุ๊บวิริยะที่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วล่ะพอไปไปมาก็กลับคำว่าโอเคก่อนหน้านั้นว่าเป็น น้องไอซ์กลายกลายมาเป็นป้าแตน เพื่อคิดว่าคงจะไม่อยากให้เกิดปัญหาเพราะว่าน้องไอซ์นี่คงจะเป็นประมาณว่าเป็นนักข่าวติดในช่องนั้นอยู่ก็คงจะมาออกตัวเปิดตัวมากไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นตามข่าวเราพยายามที่จะวิเคราะห์ตามข่าวค่ะพี่น้องและหลังจากนั้นก็จะเป็นว่าโอเคตอนนี้สรุปวันแล้วว่าเป็นป้าแตนเป็นผู้จัดการส่วนตัวแต่ป้าแตนเองตาสีตาสาไม่รู้อะไรก็จะเอาทั้งหมอปลาเอาทั้งน้องไอซ์เอาทั้งคุณอุ๊บวิริยะเป็นที่ปรึกษานั่นก็คือช่วงอาทิตย์ก่อนก็คือเงียบๆไปโอเคประมาณนี้พออาทิตย์นี้ก็คิดว่ามาแรงขึ้นอีกแรงขึ้นมาอีกนี่ก็คงจะเป็นผลประโยชน์ผลประโยชน์ก่อนหน้านั้นคุณอุ๊บเขาก็บอกว่าลุงพลก็จะรับงานนู่นนี่เป็นกี่ล้านกี่ล้านก็ว่าไปแต่พอสักพักบอกว่าลุงพลจะแบนเขาแบนสินค้าทุกคนมายกมาขึ้นแฮชแท็กว่าว่าแบนว่าจะไม่ใช้สินค้าถ้าลุงพลโฆษณาอะไรก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย มันก็เลยเป็นกระแสขึ้นมาโอเคอันนั้นก็เป็นส่วนเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงเป็นปลอมแต่กระแสมาดามหน่อยก็ยังบอกว่าการบงการแบนเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรมากมายหรอกค่ะพี่น้องค่ะคนที่เขามาเขาให้เขาอยากจะจ้างลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เขาก็ทำอยู่ดีเป็นมาดามหน่อยถ้ามาดามหน่อยมีเป็นเจ้าของแบรนด์มีแบรนด์อะไรสักอย่างมาดามหน่อยก็จ้างอยู่ดีแหละค่ะมันไม่ได้ไปเกี่ยวกันเลยเพราะว่าคนที่เขารับชมรับฟังเขาใช้วิจารณญาณในการรับฟังอยู่ค่ะว่าเออลุงพลจะเป็นจริงเป็นปลอมเออเป็นใส่ความว่าเป็นฆาตกรเป็นผู้ บางคนก็บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเป็นแค่ผู้สงสัยผู้ถูกสงสัยจากแม่น้องผู้เสียชีวิตเท่านั้นเองมันไม่ใช่เป็นผู้ต้องสงสัยที่ออกมาจากตำรวจอันนี้ก็คือหลายข่าวหลายสำนักงานหลายสำนักล่ะค่ะที่เข้าใจผิดแต่คราวนี้ก็คือโอเคตรงนั้นเราก็ไม่ใช่ปัญหามันปัญหาอยู่ที่ว่าพอคุณอุ้มมาโพสต์เราก็มีการคิดตามค่ะพี่น้องค่ะคิดตามเป็นสิ่งที่น่าคิดว่าโพสต์แบบนี้ขัดแย้งผลประโยชน์หรือเปล่าเพราะช่วงนี้ก็เหมือนกับว่างานอีวงอีเวนต์งานรับตัวงานนู่นงานนี่ที่มาจากฝ่ายของคุณอุ๊บเองสายบันเทิงก็อาจจะเงียบไปอาจจะยังไม่มีหรือรอสิ่งนู่นนี่หรืออาจจะเป็นในในในสิ่งที่เขาโพสต์ขึ้นมาเมื่อวานหรือเปล่าเราไม่รู้แต่มาดามหน่อยก็จะมองแบบนี้ว่าผลประโยชน์มันก็เกิดปัญหาผลประโยชน์มาปัญหาก็ตามอย่างลุงพลเองเขาก็เป็นตาสีตาสามาดังมาชั่วข้ามคืน สามสี่ เดือนผ่านมานี่เขาก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเขายังไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาต้องทำอะไรยังไงแต่มีผู้กำกับมีผู้นู่นผู้นี่แต่คนกำกับจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าเป็นใครทำไมถึงมีการเหมือนกับว่าขัดแย้งมาดามหน่อยให้คำว่าขัดแย้งล่ะค่ะเพราะว่าการที่คุณอุ๊บออกมาแบบนี้เราก็สามารถที่จะอ่านออกได้เลยว่ามีการขัดแย้งกันล่ะค่ะว่าใครเป็นนู่นเป็นนี่ใครเป็นคนบ่งชี้อย่างที่มาดามหน่อยเมื่อวานมันน่าจะเป็นผู้จัดน่าจะมีผู้จัดน่าจะเป็นผู้กำกับที่ชัดเจนโอเคเข้าใจอยู่ว่าป้าแตนเป็นผู้จัดการส่วนตัวก็จริงแต่ขณะเดียวกันอย่างที่มาดามออกมาดามหน่อยออกไอเดียเมื่อวานควรที่จะเป็นหมอปลาเท่านั้นเขาว่าหมอปลานี่เขายืนข้างยืนเคียงข้างยืนข้างลุงพลโดยที่เขาไม่รู้อะไรใครคือใครไม่ได้เป็นญาติพี่น้องไม่เป็นผู้ลึกซึ้งกับลุงพลมาก่อนไม่เป็นที่รู้จักมาก่อนแต่เขาก็มาเห็นแล้วก็มีเซนส์แค่เขามีเซนส์เขาก็บอกว่าโอเคเขายืนเคียงข้างลุงพลเป็นฝ่ายลุงพลลุงพลไม่ใช่คนที่ผิดตามที่โดนสงสัยแบบนั้นเขาก็ยืนเขาก็ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นแล้วการทำนู่นทำนี่อะไรเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าวันนี้พรุ่งนี้ เมื่อพรุ่งเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้นั่นก็เหมือนว่า อดีตปัจจุบันอนาคตเขาก็ไม่ได้แคร์เขาก็ไม่ได้สนว่าลุงพลจะติดหรืออะไรจะอะไรเขาพร้อมที่จะช่วยลุงพลนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่มาดามหน่อยออกไอเดียเมื่อวานมันจะได้ตัดปัญหาควรที่จะมีมันจะได้ตัดปัญหาสังเกตดูว่าคุณอุ๊บเงียบๆไปเนี่ยโอเคงานมาทางคุณอุ๊บเนี่ยก็เป็นเงินทั้งนั้นแหละค่ะแต่ขณะเดียวกันคุณอุ๊บก็มาสายสายผลประโยชน์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะส่วนมันก็ปกติของทุกคนล่ะค่ะว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีผลประโยชน์แต่คราวนี้ก็คือมันน่าจะมีการขัดใจกันกับฝั่งของน้องไอซ์หรือเปล่าอันนี้เราอยาก เราอยากบอกเชิงตำหนิแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเชิงตำหนิแล้วกันว่าการที่เข้ามาเป็น เหมือนกับว่าโอเคนะคุณบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้จัดการแต่เป็นที่ปรึกษาอันนี้เราไม่รู้ในส่วนความเป็นจริงเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่แน่ๆก็คือโอเคน้องไอซ์จะเข้ามามีบทบาทตรงนี้แต่คุณก็ติดชนักอยู่ที่ว่าคุณเป็นนักข่าวมันก็เลยกลายเป็นแต่ขณะเดียวกันการดำเนินการการกำกับการอ่าอ่าเป็นที่ปรึกษาการออกข้อคิดเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่ามันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเราฟังคุณอุ๊บออกมาแบบนี้เนี่ยอ่านแล้วเนี่ยเราก็ตีความไปเลยว่ามีการขัดแย้งแน่นอนมีการขัดแย้งกับพี่น้องคะแต่สิ่งที่คนฟังอย่างเรานี่ก็ก็อยากคิดว่าก็คือไม่ควรไม่ควรอย่างที่มาดามหน่อยอธิบายก่อนหน้านั้นแล้วแหละว่ากรณีของน้องไอซ์ถ้ามาเป็นวุฒิภาวะยังไม่ได้ประสบการณ์ยังไม่ได้ยังการนิ่งการประสบการณ์การที่ลูกล่อลูกชนการที่ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอ่ะคือยังเป็นเด็กยังไม่มีภาวะผู้นำยังไม่มีภาวะการที่จะมาติดตามลูกล่อลูกชนในในด้านนี้ก็อย่างที่บอกสายบันเทิงสายอะไรก็ตามของพวกนี้มันมีทั้งทั้งส่วนดีส่วนไม่ดีเสือสิงกระทิงแรดมันมีนั่นแหละค่ะพี่น้องเอาง่ายๆคือเสือสิงกระทิงแรดมันมีแต่การที่มาเป็นผู้กำกับตรงนี้มันต้องฝีมือระดับหมอปลา ซึ่งมาดามหน่อยอธิบายคลิปที่แล้วบอกว่าน่าจะเป็นหมอปลาน่าจะแต่งตั้งให้ภรรยาหมอปลาเนี่ยเป็นผู้กำกับเป็นผู้ชี้เป็นผู้ชัดเจนเลยว่าโอเคใครจะทำอะไรใครจะจ้างงานอะไรยังไงเป็นผู้รับงานเป็นผู้สกรีนเป็นผู้ทำให้นั่นคือดีที่สุดเพราะว่าโอเคก็ก็พอรับงานพอนู่นพอนี่ติดต่อไปทางคุณ หมอปลาแล้วเนี่ยก็จะติดต่อมาทางป้าแตนก็คอนแทคมาทางป้าแตนมันก็จบมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าพูดถึงว่าน้องไอซ์มาดามหน่อยบอกตรงๆว่าระหว่างน้องไอซ์กับคุณอุ๊บวิริยะนี่ยังมีขัดแย้งกันอยู่ขัดแย้งกันอยู่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าออกมาแบบนี้คิดว่าเป็นการขัดแย้งเพราะว่าปกติแล้วคุณอุ๊บนี่เขาจะมาเอ่อ เขาเรียกอะไรหางานหานู่นหานี่ให้มีงานเยอะมีงานติดต่อเพราะว่าเขาเป็นสายบันเทิงแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ความเป็นจริงก็คือเท่าที่ดูอาการของลุงพลหรือป้าแตนเนี่ยโอเคสายบันเทิงเขาก็คงจะอาจจะไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่แต่การที่ขึ้นเวทีร้องพงร้องเพลงเป็นอิสระของเขาเนี่ยรับงานจิ๊บจ๊อบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอันนี้ก็เห็นด้วยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดามหน่อยจะอธิบายมาดามหน่อยจะมาวิเคราะห์ว่าเอ่อ เหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ลุงพลควรจะทำอะไรคลิปต่อไปนี่แหละค่ะพี่น้องคะให้ให้พี่น้องรอฟังให้พี่น้องรอฟังถามฟังด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่ามาดามหน่อยอ่าจะอธิบายจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเอาออกมาให้ฟังว่า สถานการณ์แบบนี้ลุงพลควรจะทำอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะพี่น้องคะแต่เห็นคุณอุ๊บออกมาแสดง เขียนโพสต์ออกมาแบบนี้แล้วบางทีเราก็ คิดตามค่ะ เป็นสิ่งที่น่าคิดค่ะพี่น้องคะมีการขัดแย้งก็อย่างที่บอก ทุกคนก็รู้แหละค่ะ ผลประโยชน์มันก็เกิดปัญหา ผลประโยชน์มาเกิดปัญหา แต่คนกลางล่ะลุงพลป้าแตนล่ะเขาจะเป็นยังไงเขาจะทำยังไง ถ้าจะให้ฝากก็จะฝากคำว่าการที่คุณบอกว่าอยากช่วยเขาด้วยใจจริง ๆ โดยที่มองผลประโยชน์ มองรายได้ผลประโยชน์มา ที่สองแต่คุณจะมาที่หนึ่งก็คือควรที่จะคำนึงถึงตัวคุณลุงพลเองคำนึงถึง มันมันถือว่าเป็นเซนซิทีฟหรอกค่ะพี่น้องค่ะต้องคำนึงถึงเขาว่าโอเคเขาเป็นตาสีตาสานะ ถ้าใครเข้ามาหรืออะไรก็ตามคุณจะพยายามที่จะมาเกาะมาเอา ผลประโยชน์ หรือต้องการผลประโยชน์จากเขา หรือคนที่ไม่แสดงตนแต่ต้องการที่จะเอาผลประโยชน์ให้เขาเป็นผู้กำกับอยู่หรือเปล่าเราไม่รู้ อันนั้นก็คือขอร้องว่าอย่าทำอย่าทำนี่ก็หมายถึงว่าคุณสามารถที่ทำได้ในส่วนที่เอาพอประมาณไม่ต้องเอาเยอะเกินไม่ต้องเอามากมายเกินไปในกรณีผลประโยชน์มาปัญหาก็เกิดเนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยเห็นแล้วมันทะแม่งทะแม่งมันเป็นสิ่งที่น่าคิดคุณอุ๊บโพสต์โพสต์ก็ไม่ผิดหรอกค่ะแสดงความในใจอะไรก็ไม่ผิดแต่คนที่ดูอย่างเราเราเนี่ยเราก็คิดว่าโอเคน่าจะมีปัญหากันตรงนี้หรือเปล่าเอาง่ายๆก็คือมีสองข้อระหว่างทีมน้องไอซ์ก็ไม่รู้ว่าน้องไอซ์เนี่ยแบ็คคือใครใครเป็นผู้ผู้บงการอยู่อันนี้มันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่แต่คุณอุ๊บเองก็เหมือนกับว่ามีมีการสายบันเทิงแน่นอนมันก็มาด้วยการผลประโยชน์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือการที่มาสองฝั่งสองฝ่ายอาจจะไม่ลงรอยกันขัดแย้งกันไม่เลยเกิดปัญหาแต่ที่สำคัญดีที่สุดก็คือควรที่จะเป็นหมอปลาล่ะค่ะเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เดี๋ยวจะเล่าในช็อตต่อไปหลายเรื่องกรณีของหมอปลาด้วยแต่คลิปต่อไปนี่จะทำคลิปจะพูดจะเล่าเรื่องว่าสถานการณ์แบบนี้ลุงพลควรที่จะทำยังไงค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคอมเมนต์อ่านอยู่ค่ะแต่ไม่ไม่ไม่มีเวลาตอบยังตอบไม่ได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ